Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
ไม้ เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ใน หอคอยร้อยชั้นของ Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นที่มีแอสตาปีกนะครับผมผมบอกเลยแอสตาปีก นี่นี่ทีมนี้เลยนี่คือชั้นร้อยแล้วนะทีมนี้เลยครับเล่นตั้งแต่ชั้นแปดสิบหกยันหนึ่งร้อยเรียกได้ว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งยันชั้นหนึ่งร้อยโดยที่มีแค่ชั้นแปดสิบห้าที่ต้องเน้นเน้นทีมให้แอสตาตัวเดียว แต่ว่าทีมเนี้ยไปได้ทุกด่านโดยการกด auto ด้วยฮะถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะฮะว่าผ่านแบบ easy จัดไอ้ที่แปดหกแปดเจ็ดเดี๋ยวจะทำคลิปด้วยแปดหกแปดเจ็ดจะทำหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันแปดหกแปดเจ็ดที่เรียกว่ายากจัดจัด แปดหกแปดเจ็ดที่เรียกว่ายากจัดจัดมาเจอทีมนี้เข้าไปตายเป็นขี้ฮะ แอตตาผมฮะ ตอนนี้มาที่ห้าดาว การ์ดห้าดาวพลังอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบหก พลังโจมตี สองหมื่นแปดพัน ป้องกัน สองหมื่นหกพัน เลือด แปดหมื่นสามพัน ความแม่นยำ สองร้อยเจ็ดสิบสอง อัตรา critical เจ็ดสิบเจ็ด damage crit เจ็ดสิบห้า นะครับผมประสานกับราชินีเวทมนต์ที่เรียกได้ว่าแค่กด ulti แล้วกดปั่นไปก็แทบสลายสลายหามุมหมดแล้วนะครับผมมาดูกันว่า เราจะไหวไหมแต่เราไม่กด auto นะเราจะกดมือนะครับเพราะว่าราชินีเวทมนต์เนี่ยข้อดีของมันคือมีตัดเลือดด้วยมีเผาไหม้ครับเออมีเผาไหม้เผาไหม้ skill สองครับแต่เดี๋ยวเราลองใส่เวตโต้ดูว่าจะเท่าไหร่อะเวตโต้เลือดเท่าไหร่ล้านสองเองเหรอ ใช่เปล่าใช่จริงเปล่าเวตโต้ล้านสองเองเหรอ อ่ะมาถึงครับโลตัสกด ulti ก่อนผมใช้ combo นี้หมดเลยนะเป็นการกด auto ครับโลตัส ulti ราชินีเวทมนต์ ulti แอตตาปั่นอันนี้คือคือเคลียร์ เคลียร์พวกสามตัวนี้ใช่ไหมแต่ดูกันว่าเวตโต้จะตายหรือเปล่า ดูก่อนว่าเวตโต้ตายเปล่า เวตโต้เลือดเต็มนะแอตตาตีจะติดคีย์ไหมเนี่ยแต่ buff มันยังน้อยอยู่เลยนะ buff มันยังน้อยอยู่ไหนลอง เปรี้ยง เฮ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดโอเคถ้าครึ่งหลอดอย่างนี้โอเค ครึ่งหลอดมันฮิวขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอให้มันมี เรียกรอให้มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทุกอย่างก่อนเนี่ยต้องมี skill สองโลตัสด้วยติดไอ้พวกนี้ก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาราชินีเดี๋ยวไปติดเผาไหม้อ่ะห้ามเลือดด้วยแอตตา skill หนึ่งคือห้ามฮิวแล้วก็ดึงดูดดึงดูดจากโลจากมาสนะครับ มาสกับโลตัสอ่ะลด speed ด้วยอ่ะเอาเข้าไปอ่ะ ราชินีเวทมนต์กับ skill สองคือ อันนี้ครับเผาไหม้ครับมันติดเผาไหม้ตัวนี้นะแต่ไม่ไม่ติดเวโต้นะฮะอันนี้เราปั่นไปก่อนแอตตายังไม่เก่งนะฮะแอตตาจะเก่งก็ต่อเมื่อเลื่อนเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมารอดูกัน ว่าจะไหวไหมสำหรับชั้นร้อยนี่ผมใช้ทีมนี้มาตั้งแต่ชั้นแปดสิบหกกด auto ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แปดสิบหก แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดนี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าต้องกดมือหน่อยแต่ก็ผ่านได้ แต่ก็ผ่านได้ นะ อีอีพวกนี้นี่น่าจะผ่าน <laughs> มีราชินีเวทมนต์นี่ easy จัด เอออ่ะเลื่อนมันเต็มอีกครั้งหนึ่งนะลองดูดิถ้าเกิดมันติด buff เยอะๆถ้ามันติด buff เยอะๆมันจะเป็นยังไง นะครับเนี่ยเดี๋ยว ulti โลตัสมาแล้วเดี๋ยวใช้ ulti พร้อมกัน เปโต้ขวนมาใส่มาร์ชครับตรงนี้ เราใส่ skill สองไปก่อน เพิ่มไป โอเคโอ้ยตัวอื่นก็ skill เต็มเหมือนกันนะ แต่ตีไปเรื่อยๆก่อนดูดิว่าไหวเปล่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปจัดทีมแล้วมาเล่นกันอีกรอบเออถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจัดทีมเล่นกันอีกรอบ นะครับ เออ ลองดูลองดูลองดูก่อน turn แรกลองให้แม่มดสองให้แอตตาแล้วค่อยมาค่อยมา ulti นั่นสิ เดี๋ยวต้องทำอย่างนั้นแหละเดี๋ยวต้องทำอย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไรอันนี้แค่ sample sample ดูก่อนว่า เรามาตีแบบชิวๆอ่ะชิวๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะเออไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าเออ แต่คิดว่ามันติด buff เยอะขนาดนี้อาจจะไหวก็ได้นะ อาจจะไหวก็ได้นะ นี่ยังไม่มีชาร์ลอตนะเนี่ย ต่อไปใช้ ulti แล้วครับสำหรับ โลตัสคุง เปิดไป ราชีวิเวทมด ulti ครับ ตรงนี้ต้องอาตัดออกพี่ <laughs> ตรงนี้ต้องตัดออกพี่เฮ้ยแอตตาคุงมาดิเท่าไหร่ดิ เปียงเฮ้ยอะไรวะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มี damage วะ เป็นหลายรอบแล้วนะเป็นหลายรอบแล้วนะกลับมาแล้วเอออัดคลิปอยู่นะลี่ เออ ลองดูลองดูก่อนลองดูก่อนเฮ้ยแปลกแปลกแปลกๆปกติแล้ว easy จัดๆด้วยนี่เริ่มตายแล้วเอาเร็วเอาเร็ว เดี๋ยวเราต้องรีแล้วก็ลองให้อาต้าปั่นพวกลูกน้องตายหมดก่อนดีไหม เออเออลองดูลองดู เออถ้าเกิดลูกน้องตายหมดก่อนล่ะ จะเป็นยังไง อืมน่าคิดเพราะไอ้ต้าปั่นแรงมากนะ แต่ว่านี่ลูกน้องมันสีอะไรสีเขียวหนึ่งตัวสีแดงหนึ่งตัวโอเค โอเค ชั้นหนึ่งร้อยงั้นเหรอ คัดคัดคัดไม่คัดไม่คัดอัดอย่างนี้เลยให้คนดูเห็นเห็นเลยว่าเป็นยังไงเอ้ยมาราชินีเวทมนต์ ulti ครับเดี๋ยวเราจะปั่นนะครับแอตตาจะปั่นนะครับแล้วรอดูความแรง ปั่นไปเลย อ่าลูกน้องตายหมดแล้ว <laughs> ลูกน้องตายหมดแล้วอีเหลือตัวเนี้ยแหละ อ่าเวทโตถ้าไม่มีลูกน้องนี่มันไหวป่าวะเดี๋ยวมันมีเผาไหม้จากจากไอ้นี่อยู่แล้วราชินีเวทมนต์ ราชินีเวทมนต์มีเผาไหม้อยู่แล้ว น่าจะ easy แล้วมั้ง ใช่ไหม พอไม่มีลูกน้องหรือลูกน้องไม่เกี่ยววะ หรือว่าลูกน้องไม่เกี่ยวเบียร์เบียร์สวัสดีด้วยครับ ห้ามเลือดด้วย ห้ามไอ้ skill หนึ่งแอตตาถ้าไม่ติดสถานะ anti-mage คือห้าม heal นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเวตโตมันก็ฮิวให้ตัวเองอยู่ดี เออนะครับผมมา เจอเผาไหม้ไปเออติดเผาไหม้แล้วมา ติดเผาไหม้แล้วมาขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับอารมณ์จอบเป็นหนึ่งทีเจ็บไหมครับน้องเป็นหนึ่งดอกติดดึงดูดด้วยไหม เฮ้ยมันฮิวอ่ะมันฮิวอ่ะ แปลว่าเราต้องใช้เราต้องใช้สูตรใหม่ เดี๋ยวต้องคัดก่อน <laughs> ใช่ป่ะเดี๋ยวต้องคัดก่อนเดี๋ยวต้องไปหาทีมมาตบมัน ไปหาทีมมาตบ ไม่เป็นไรเราตีไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยนี่ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งเลือดมันลดอยู่นะเนี่ยเลือดมันลดอยู่เนี่ย โอเค โลตัสโลตัสยังไม่ ulti skill หนึ่งเฮ้ยมันฮิวว่ะ ลอง skill สองแล้วค่อยให้แม่มด ulti แล้วก็แอตตาตามเออได้ได้ได้จัดไป สองก่อนแล้วให้ skill สองก่อนแล้วให้แม่มด ulti แล้วให้แอตตา ulti ตามอืมจัดไป ลองดู ลองดู ไปยัง รอแม่มดมี ulti อย่างเดียว ไม่ติดเผาไหม้เพราะว่าแม่มดก็ติดเผาไหม้ยากอยู่นะ อืม เฮ้ย เอาว่ะเผาไหม้มาแล้วว่ะ ไหม้มาแล้ว ตีธรรมดาไปก่อน แม่มดตีธรรมดา แอตต้าปั่น โอเคเลื่อนมันเต็ม <laughs> เลื่อนมันเต็มน่าจะต้องคัดก่อนน่าจะต้องคัดก่อนเดี๋ยวไปหาทีม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดมาลง ใช่ไหม ulti เลยตอนนี้ อืม มันหิวหมดสภาพ ราชินีแม่มด ulti ตึมฮิวอีก อ่า อันสุดท้ายแล้วถ้ามึงไม่ตายไปอัดหาหาตัวก่อน ไม่ตายวะเฮ้ยแต่เกือบตายอยู่นะ เฮียเกือบตายอยู่นะเนี่ยกี่ damage เท่าไหร่วะ เออโอเคคัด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  คัดก่อน อ่ะเอางี้ราชินีเวทมนต์ต้องมีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเอา เอาไว้นี่มาเอาชาลอตมาเพราะชาลอตมันเพิ่มไอ้นี่ได้แต่ชาลอตจะยืนไหวปะวะ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ชาลอตมาอ่ะโลตัสด้วย
この程度の戦いに私を呼ぶとは
อ่ะลองดูลองดูลองทีมนี้ดูเผื่อไหว
情けない。
เอาแบบทีเดียวให้ตายไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็เกือบตายอยู่นะถ้ามี buff จากชาลอตนี่น่าจะแตกอยู่นะ เออ คิดอยู่ว่าไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเอาตัวเผาไหม้ก็ได้ ปุ๊บมาถึงปั่นลูกน้องไปก่อนแล้วก็รอไปโต้แตกแค่นั้นแหละเออมา เดี๋ยวชาลอตชาลอต skill สอง แปะ buff โอเคแปะ buff เสร็จ โลตัส ulti แต่ว่าเดี๋ยวเวโต้ค่อยฆ่า turn turn หลังจากนั้น turn หลังจากนั้นฆ่าลูกน้องมันก่อนฆ่าลูกน้องมันก่อนด้วย ulti ราชินีเวทมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้มทีเดียวตุ้มทีเดียว สี่พันห้าร้อย เพชรมาหาเราเลย อ้าวแล้วมันใบ้ไง มันใบ้ไง มันใบ้มันใบ้อ่ะตีธรรมดาไปก่อนนะแตกไปแล้วหนึ่ง โอเคเราได้เบิ้ล turn เบิ้ล turn ได้ไงวะ ตีธรรมดา ชาลอตคุง เออชาลอตกูตายก่อนไหมเนี่ยชาลอตยังไม่ตายวะ skill ประสานอ่ะ skill ประสานแปะแปะ แปะปั๊บโอเค ลองดูดิว่าเวตโต้จะแตกไหม เวตโต้จะแตกไหม ตีตราใช่ตีตราตีตรามัน ตีตรามันอ๋อแต่ว่าแอตตาของเรายังไม่ได้ ulti อยู่ดีนี่หว่า งั้นก็ปั่นไปก่อน เอ ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวรอ ulti ราชินีเวทมนต์แล้วเดี๋ยวแอตตาสับทีเดียวเอาเอาลูกน้องมันก่อนเอาลูกน้องมันก่อน ลูกน้องมันก่อน ลูกน้องมันหิวด้วยวะ ulti แอตตาจะไม่แรงนะ ลอง ulti แอตตาก่อนไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาธรรมดาก่อนดีกว่าเฮ้ยก็ฟันแรงอยู่นะแอตตา ไม่อะไรเออมามามาติดจันลักษณ์ ติดจันลักษณ์เปี้ยเปี้ยเออ ลองแค่ชาลอตมา จี๊บ ราชินีตีธรรมดา เดี๋ยวราชินีมี ulti แล้วสับเฮ้ยสับแอตตาแรงอยู่นะเพราะว่านี่ตัวนี้สีเขียว skill สองแปะไปครับ ก็ ulti จากโลตัส แปะไปอีกที แล้วเราต้องใช้ ulti ulti เวทโอแมนหมดตาย แม่มดตายไปแล้ว แม่มดตายไปแล้วว่ะ นี่จะแตก แตกไปแล้ว งั้นทำไงดีอ่ะไม่มีแม่มดแล้วต้องรีไหมเนี่ย รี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 อ่ะรีรี แม่มดแตก เอาชาลอตใหม่กูรู้สึกว่าชาลอตมาว่ะรู้สึกว่าชาลอตมาว่ะ
この程度の戦いに私を呼ぶと。
มาถึงเอาเอาไม่ได้ดิมาถึงเอาให้มันแตกเลย ลองลองดูไหม ลองมาถึงแบบว่า skill สองให้หมด skill สองให้หมดแล้วค่อย ulti แอตตาคุง ลองดูดิ อ่ะชาลอตแปะก่อน ชาลอตแปะอ่ะติดสามโอเคชาลอตแปะติดสาม ต่อไปโลตัส ulti แล้วค่อย skill สองในตาที่สอง ulti ไปแปะไปตรงนี้ โอเคติดอันนี้แล้วก็แม่ราชินีแม่มด skill สองไปก่อนเออแล้วก็แอตตาปั่นไปก่อนเออเราจะทำสูตรเหมือนแปดสิบห้าเลย เราทำสูตรแบบแปดสิบห้าเลยนะอีลูกน้องนี่ช่างแม่งเดี๋ยวนะถ้ามีลูกน้องมันมันไหวปะวะ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายชาลอต skill ประสานครับ เปียะ แปะไปครับตรงนี้ สวนคืนกลับมา โลตัสครับ skill สองครับเปียงครับ ต่อไปราชินีเวทมนต์ ulti ครับ แอตตาหนึ่งสามไหวไหมพี่ก็น่าจะไหวนะทำไม buff มันน้อยอย่างวะแอตตาคง damage นายอ่ะจะเท่าไหร่ Easy ครับผม กูกด auto อะ กูแค่ว่ามีชาลอตก็พอ easy ครับผมปัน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  ไปฮิวไปเลยฮิวไปเลยเฮ้ยหรือว่าหรือว่าเราเราต้องรอรอโอเคเรารอดีกว่า โอเคสบายครับเพราะว่าเดี๋ยวราชินีเวทมนต์ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ ไม่เป็นไรอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปแบบทุกคนไม่ตั้งตั้งตัวครับอัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปอยู่ครับ easy ออกเลยอี มึงไม่ต้องห่วงอัดคลิปอยู่แล้ว เออมาไอหมอนี่ตีธรรมดาไปก่อนรอ ulti ราชินีเวทมนต์มาพร้อมกับแอตตาพอ ไม่ดีแล้วอัดคลิปอยู่ เฮ้ยแล้วกูปั่นทำไมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มเหลืออีกสอง turn พอดีแหละกลับมาพอดี โจมตีแบบทันตั้งตัวเออโจมตีแบบทันตั้งตัว จัดมาแปะๆเฮ้ยชาลอตตีแรงอยู่นะแต่เป็นเล่นเฮ้ยชาลอตตีแรง <laughs> ตีแรงมากเลย กูใส่ของชาลอตอะไรวะทำไมมันตีแรงขนาดนี้ชาลอตไม่ได้ up อะไรเลยนะตามมี ulti แล้ว เออแต่ว่าเราใช้ skill สองนะครับ ชาลอต skill สองไป ใครหมิ่นชาลอตแจกฟรีตูนะเออของดีนะครับผม มาถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ สี่พันห้าร้อย เพชร นะครับผม นะครับผม สี่พันห้าร้อย เพชรก็ easy สำหรับผมแหละครับตรงนี้ ตีจากราชินีเวทมนต์และก็ จบเกมด้วยแอตตาแบบปั่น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 ปะรั่นปั่นปั่น สี่พันห้าร้อย เพชร สี่พันห้าร้อย เพชร จบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแอตตาปีกไปได้ทุกคอนเทนต์ของแท้และแน่นอนของจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ